มา รีวิวต่อเลย Adidas X Crazy Fast .1 คู่สีเขียวขาวรีวิว สวมใส่ part 2มาครับผม สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้ง2แฟนเพจด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ พอดีไมค์ตกนะครับ อาจจะมีเสียง อะไร กุ๊กกักขึ้นมา โอเค พร้อมนะครับ เสียงพร้อม ไมค์พร้อมนะครับ รีวิว Adidas X Crazy Fast .1 คู่สี เขียวขาวคู่นี้รีวิวสวมใส่พร้อมครับผม สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้ง2แฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ได้เวลาที่จะมาสวมใส่เจ้าตัวรองเท้า Adidas X Crazy Fast .1 คู่สีเขียวขาวคู่นี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเองรีวิวเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้แบบ Upper ตัวรีวิว Upper ให้เห็นทุกส่วน ตัวสีรองเท้า รูปร่างหน้าตาวัสดุต่างๆ รีวิวให้เห็นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะดูรีวิวตัวรองเท้าตัว Upper สนใจอยากจะสั่งซื้อแล้วดูรีวิวตัว Upper จริงๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ทิ้งสคริปต์ไว้ให้บริเวณมุมจอขวาด้านบนก็แล้วกันนะครับ กดเข้าไปดูได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังเข้ามาดูในช่อง YouTube เข้ามาใหม่ๆเลยก็ขอฝากช่อง YouTube กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ เวลามีรองเท้าคู่ไหนเอามารีวิวก็จะได้เป็นการมีการแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ คราวนี้เรามาดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ Adidas X Crazy Fast .1 ตัวมีเชือกนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเองได้รีวิวในการสวมใส่แล้วก็รีวิวตัว Upper ไปแล้ว 1 รุ่นก็คือรุ่นของ Adidas X Crazy Fast Messi .1 นะครับ เป็นตัวของ Messi รีวิว Upper รีวิวสวมใส่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เอามารีวิวสวมใส่ให้ดูกันอีกหนึ่งคู่นะครับ เป็นคู่สี เขียวขาวหรือว่าสีขาวเขียวนะครับ เป็นสีที่หลายๆคนคงจะเคยเห็นผ่านตามานักต่อนักแล้วนะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูกันว่า ตัวสีเขียวแบบเนี้ยเมื่ออยู่สนามหญ้าสีเขียวๆแบบนี้แล้วมันจะเป็นสีมันจะเป็นยังไง แต่บอกได้เลยว่า สีที่มันออกมาคือมันตัดกับสนามหญ้าสีเขียวพอสมควรนะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูนะครับว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็ใส่เลยก็แล้วกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องขยับเชือกรองเท้าออกก่อนนะครับขยับเชือกรองเท้าออกก่อนนะครับ ซึ่งเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Adidas X Crazy Fast .1 นะครับสำหรับตัวจุด1จะมีอยู่2แบบนะครับแบบมีเชือกแล้วก็แบบไม่มีเชือกนะครับซึ่งตัวนี้ที่ผมนำมารีวิวจะเป็นตัวแบบมีเชือกนะครับ แบบมีเชือกนะครับส่วนตัวแบบไม่มีเชือกเดี๋ยวรอติดตามกันดูเร็วๆนี้ก็แล้วกันนะครับตัวนี้มีเชือกรองเท้าแล้วก็ขยับเชือกรองเท้าออกก่อนนะครับ แล้วก็ ขยับขยับขยายขยายนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับเดี๋ยวอ่านไซส์ให้ดูกันอีกนิดนึงก็แล้วกันไซส์ที่ผมนำมารีวิวนะครับเป็นไซส์ US 8 UK 7/1/2 นะครับ FR 41/1/3 แล้วก็ JP 260 นะครับก็คือไซส์เบอร์ 41 นั่นเองนะครับที่ผมสวมใส่ในทุกๆครั้งเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่เลยนะครับ นี่ ใส่ง่ายนะครับใส่ง่ายกว่าตัว Adidas X Crazy Fast ตัว Messi นะครับใส่ง่ายกว่านะครับ ก็ขยับเชือกออกก่อนนะครับ นี่ใส่ง่ายกว่าตัวนั้นเยอะมากๆนะครับ นี่ จากนั้นก็ขยับเชือกรองเท้าให้เข้ารูป นะครับ เชือกรองเท้าที่ให้มาค่อนข้างที่จะยาวนะครับเหลือยาวมากๆแล้วก็ผูกเลยนะครับ เมื่อผูกเสร็จเชือกรองเท้าก็จะเหลืออยู่ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ อีกข้างหนึ่งก็เช่นกันนะครับ เรียบร้อยนะครับใส่เรียบร้อยแล้วนะครับความรู้สึกแรกคือ ใส่สบายนะครับไม่รู้สึกว่าบีบเท้าไม่รู้สึกอึดอัดนะครับบริเวณด้านหน้าเท้าใส่แล้วรู้สึกพอดีเท้าเป๊ะเลยนะครับถ้าไซส์ที่เราใส่เป็นไซส์ที่ตรงกับเท้ากับรองเท้านะครับ บริเวณกลางเท้าใส่แล้วก็โอบกระชับได้ดีเลยนะครับปลายเท้าจะเหลืออยู่ประมาณ ปลายนิ้วชี้นะครับ นี่จะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับปลายเท้านะครับส่วนกลางเท้ากับหน้าเท้า บนฝ่าเท้าด้านหน้าเท้าก็รู้สึกว่าใส่แล้วกับกระชับพอดีกับเท้าเลยนะครับด้านส้นเท้าก็ล็อกเท้าได้โอเคเลยนะ นี่ นะครับ ส่วนเป็น ส่วนที่เป็นข้อนะครับก็โอบกระชับข้อได้พอดีนะครับ ด้านส้นด้านในของตัวข้อเท้านะครับก็จะอยู่ต่ำกว่าตาตุ่มลงมานิดนึงนะครับ ส่วนข้างเท้าด้านนอกก็อยู่บริเวณ กึ่งกลางตาตุ่มหรือว่าต่ำลงมานิดนึงนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับด้านส้นเท้าโอบกระชับ บริเวณส้นเท้าทั้งหมดเลยนะครับ นี่ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงบริเวณด้านส้นเท้านะ ส่วนต่างๆตัว upper รู้สึกว่าใส่สบายนะครับแล้วก็ไม่บีบเท้าใดๆเลยนะครับใส่พอดีเลยนะครับ โอเคเลยนะครับความรู้สึกใส่เสร็จแล้วนี่คือโอเคมากนะครับเดี๋ยวผมยืนให้ดูนี่ อันนี้คือบริเวณด้านหน้าเท้านะครับ โอ้ใส่เบาเลยนะ น้ำหนักที่ชั่งได้อยู่ที่200นิดๆนะครับ200กรัมนิดๆแต่เวลาเราใส่จริงๆแล้วรู้สึกว่ามันใส่แล้วมันเบาเลยทีเดียวนะ ใส่แล้วเบาเบาเลยทีเดียวไม่รู้สึกว่ามัน มีน้ำหนักที่มันหนักเลยนะครับ รู้สึกว่าเบาแล้วรู้สึกว่ามันเข้าเท้ามากๆเลย อันนี้คือบริเวณด้านหน้าเท้านะครับ ข้างเท้าด้านในนะครับข้างซ้ายนะ มีตัวอักษรเขียนคำว่า Crazy Fast ตัวสีเขียวนะครับติดอยู่ ด้านหน้าเท้าข้างขวานะครับข้างเท้าด้านในนะครับ เป็นลายเหมือนกันเลยนะครับส่วนข้างเท้าด้านนอกนะครับแบบนี้นี่ นะครับ ข้างเท้าด้านนอก พื้นแล้วก็ปุ่มนะครับ ปลายปุ่มจะเป็นปลายปุ่มใสนะครับแล้วก็พื้นเป็นพื้นสีเขียวนะครับ สองข้างเหมือนกันเลยนะครับ ปลายปุ่มเป็นปลายปุ่มใสนะครับพื้นสีเขียวนะครับ ตรงกลางพื้นจะเป็นสีขาวนะครับ ด้านส้นเท้าจะมีสัญลักษณ์ Adidas ติดอยู่นะครับนี่ สองข้างเหมือนกันเลยนะครับ ความรู้สึกตอนนี้ขณะนี้ที่ผมยืน รู้สึกว่า ใส่สบายสบายเท้ามากนะครับไม่รู้สึก อึดอัดรู้สึกว่ามันใส่แล้วสบาย เวลาพื้นแล้วก็ปุ่มเวลาเดินเวลาเหยียบอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามัน ปุ่มทุกปุ่มแล้วก็พื้นรับน้ำหนักได้ครบทุกส่วนเลยนะครับไม่รู้สึกว่าส่วนใดส่วนหนึ่งน้ำหนักจะเทไปในส่วนนั้นมากกว่าไม่เลยนะครับรู้สึกว่าชุดพื้นแล้วก็ปุ่มรับน้ำหนักได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับตอนนี้ผมยืน แล้วก็ พยายามเดิน แบบเนี้ย ไม่อยากกระโดดนะเดี๋ยวมันจะเหนื่อยนะครับ อันนี้ก็รีวิว สวมใส่ให้เห็นกันแบบชัดๆแล้วสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Adidas X Crazy Fast .1 คู่สีขาวเขียวคู่นี้นะครับ วันนี้เอามารีวิวให้เห็นกันแบบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นรีวิวตัว upper หรือว่ารีวิวการสวมใส่นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะสั่งซื้อนะครับ มีขายนะ มีขายมีจำหน่าย ในไซส์ 38 ถึง 45 นะครับ 38 ถึง 45 ใครที่อยากจะสั่งซื้อสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ ยังไงแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับ สินค้าที่นำมารีวิวตอนนี้ขอบอกอีกทีย้ำกันอีกครั้งว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า มีรองเท้าคู่ไหนเอามารีวิวฝากติดตาม YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม สวยงามมากๆ